สวัสดีค่ะนักเรียน สำหรับบทเรียนแรกในสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือเราจะมาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ ครั้งที่แล้วเรื่องที่เราเรียนไปก็คือเศษส่วนอย่างต่ำนักเรียนยังจำได้อยู่ใช่ไหมว่าการหาเศษส่วนอย่างต่ำนั้นทำอย่างไร ฉะนั้นเรื่องต่อไปที่เราจะมาเรียนก็คือการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือเรียนเล่มรถไฟนะคะ เออ โทษที เล่มเครื่องบินเล่มนี้นะ แล้วก็เปิดไปที่หน้า สามสิบสอง ค่ะ ค่ะ จากหนังสือหน้า สามสิบสอง นะ นักเรียนจะเห็นนะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วน เขาให้นักเรียนพิจารณาเปรียบเทียบเศษสองส่วนสามกับเศษห้าส่วนเก้า นักเรียนเห็นไหมว่าตัวเศษไม่เท่ากันและตัวส่วนก็ไม่เท่ากันใช่ไหมคะ ฉะนั้นการเปรียบเทียบเศษส่วนนั้นนักเรียนจะต้องทำตัวเศษ โทษทีค่ะ นักเรียนจะต้องทำตัวส่วนข้างล่างนี้นะ ให้เท่ากันเสียก่อน ฉะนั้นแล้วตัวส่วนของสองส่วนสามก็คือเท่าไหร่คะ ก็คือสามเนาะ และตัวส่วนของเศษห้าส่วนเก้าก็คือเก้าอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการที่จะทำให้ตัวเศษและตัวส่วนเท่ากันก่อนนะคะ ในข้อนี้นะคะ เขายกตัวอย่างมาให้เป็นเศษสองส่วนสามกับเศษห้าส่วนเก้าเนาะ วิธีการที่นักเรียนจะทำให้ตัวส่วนเท่ากันคือให้นักเรียนดูตัวส่วนที่เยอะที่สุดนะคะ ระหว่างสามกับเก้าใครเยอะกว่ากัน อ่ะ แน่นอนเนาะ ต้องเป็นเก้า ฉะนั้นจะทำยังไงให้ส่วนสามมีค่าเท่ากับส่วนเก้าคะ อ่ะ ใช่แล้วเราต้องเอามาคูณเนาะ ก็ต้องใช้เศษสองส่วนสามคูณด้วยอะไรเอ่ย อ่า นักเรียนคิดซิ สามคูณอะไรได้เก้า อ่า ถูกต้อง สามคูณสาม ฉะนั้นจะต้องคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ นักเรียนจะคูณแค่ตัวส่วนอย่างเดียวไม่ได้นะลูก นักเรียนจะต้องเอาเศษสามส่วนสามมาคูณ เศษสองส่วนสาม คือนำสามมาคูณทั้งเศษและส่วน สองคูณสามได้เท่ากับเท่าไหร่คะ อ่า ได้เท่ากับหกนะ อ่า เขียนส่วนด้วย อ่า สามคูณสามได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับเก้า ฉะนั้นนักเรียนเปลี่ยนเศษสองส่วนสามให้กลายเป็นเท่าไหร่คะ เศษหกส่วนเก้า ใช่แล้ว แล้วตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันหรือยังเอ่ย เท่ากันแล้วนะ อ่า ต่อนะคะ ดังนั้นแล้วเมื่อได้เศษหกส่วนเก้ามา นักเรียนก็จะนำมาเปรียบเทียบกับเศษห้าส่วนเก้าที่มีอยู่นะคะ ในเมื่อส่วนเก้าเท่ากันแล้ว นักเรียนจะมาดูตัวเศษข้างบนนะ นี่ตัวเศษข้างบนนะคะ อ่า ระหว่างหกกับห้า อันไหนมีค่ามากกว่ากันเอ่ย อ่า ใช่แล้ว หกมีค่ามากกว่านะ ฉะนั้นแล้ว อ่า ฉะนั้นนะคะ ฉะนั้นนะ เศษสองส่วนสามเท่ากับเศษหกส่วนเก้าดังนั้นดังนั้นนะเศษ อ่ะเดี๋ยวครูขอเปลี่ยนสีปากกานิดนึง อ่ะดังนั้นเศษ เท่าไหร่คะ หกส่วนเก้ามีค่ามากกว่าเศษห้าส่วนเก้านักเรียนลืมสัญลักษณ์มากกว่าน้อยกว่าหรือยัง สัญลักษณ์นี้มักจะอ้าปากหันไปกินตัวไหนคะตัวที่มีค่ามากกว่าเสมอนะสัญลักษณ์นี้จะอ้าปากหันไปกินตัวที่มีค่ามากกว่าเสมอแล้วก็หันตูดแหลมๆนี้ให้กับตัวที่มีค่าน้อยกว่าเสมอนะคะฉะนั้นเวลาเขียนเครื่องหมายนี่อย่าลืมนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างข้อต่อไปซิอ่านักเรียน ดูในกรอบสี่เหลี่ยมข้างล่างนะคะของหน้าที่สามสิบสองนะ ในกรอบสี่เหลี่ยมข้างล่างนะคะเขาให้นักเรียนเปรียบเทียบเศษหกส่วนสิบสองกับเศษสามส่วน สี่ใช่ไหมคะอ่ะตอนนี้คือตัวส่วนเท่ากันไหมลูกเนี่ยตัวส่วนเท่ากันไหม ตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะนักเรียนจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนซึ่ง ระหว่างส่วนสิบสองกับส่วนสี่อันไหนมีค่ามากกว่ากัน อ่ะใช่แล้วส่วนสิบสองมีค่ามากกว่าฉะนั้นนักเรียนต้องเปลี่ยนส่วนสี่ให้มีค่าเท่ากับส่วนสิบสองฉะนั้นแล้วสี่คูณอะไรได้สิบสองคะ อ่ะคิดเร็วคิดเร็ว อ่ะใช่แล้วสี่คูณสามเท่ากับสิบสองนะเราจะมาทำข้างล่างนะคะเขียนเลยเศษสามส่วนสี่ คูณอ่าคูณทั้งบนทั้งล่างเลยนะคูณด้วยอะไร อ่าใช่แล้วคูณด้วยเศษสามส่วนสามนะคะคูณทั้งบนทั้งล่างเลยนะ อ่ะสามคูณสามเท่ากับเท่าไหร่คะ สามคูณสามเท่ากับเก้าเก่งมากส่วนด้วยสี่คูณสามเท่ากับ สิบสองอ่ะตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้วหรือยังนี่ตัวส่วนเท่ากันแล้วหรือยัง เท่ากันแล้วนะตอนนี้เป็นหกส่วนสิบสองกับเก้าส่วนสิบสองเท่ากันแล้วอ่านักเรียนมองด้วยตาเปล่าซิดูซิตอนนี้หกส่วนสิบสองกับเก้าส่วนสิบสองอันไหนมากกว่ากัน อ่ะเก้าส่วนสิบสองมากกว่าฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ โจทย์ข้อนี้นะ จำนวนไหนมากกว่ากันเอ่ย อ่ะเศษสามส่วนสี่มีค่ามากกว่าเศษหกส่วนสิบ สองใช่แล้วเริ่มมองเห็นภาพหรือยังเริ่มมองเห็นภาพหรือยังเราจะต้องแปลง ตัวนี้ให้มีค่าเท่ากับส่วนที่มากที่สุดก่อนใช่ไหมคะ ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างอีกข้อนึงนะเราลองมาดูตัวอย่างอีกสักข้อหนึ่ง อ่ะเราจะมาดูตัวอย่างนะคะ แบบฝึกหัดหน้า สามสิบสาม นะ ข้อที่หนึ่ง โจทย์ให้มาว่ายังไงคะ โจทย์ให้มาคือ เก้าส่วนยี่สิบ กับ เจ็ดส่วนสิบ ใช่แล้ว เก้าส่วนยี่สิบ กับ เจ็ดส่วนสิบ นะ ฉะนั้นการที่นักเรียนจะเปรียบเทียบกันได้ว่าจำนวนไหนมากกว่ากัน นักเรียนจะต้องทำอะไรให้เท่ากันก่อนคะ อ่า ถูกต้อง ทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนเนาะ ตอนนี้ส่วน ยี่สิบ กับส่วนสิบ อันไหนมากกว่ากันเอ่ย อ่า ส่วน ยี่สิบ มากกว่า ฉะนั้นเราต้องทำส่วน สิบ ให้กลายเป็นส่วน ยี่สิบ ใช่ไหมคะ โอเค เราทำยังไงเอ่ย สิบ คูณอะไรได้ ยี่สิบ อ่า ถูกต้อง สิบ คูณสอง นะ สิบ คูณสอง ได้ ยี่สิบ นะคะ ฉะนั้นต้องนำ เจ็ด อะไร เท่ากับนะ เจ็ด ส่วน สิบ คูณด้วยอะไรคะ ทั้งเศษและส่วน คูณด้วย สอง นะคะ มา เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เจ็ด คูณสอง เป็น อ่ะ สิบสี่ เก่งมาก ส่วนด้วย สิบ คูณสอง เป็น ยี่สิบ ฉะนั้น เจ็ด ส่วน ยี่สิบ จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย สิบสี่ ส่วน ยี่สิบ ฉะนั้นแล้ว สอง จำนวนนี้จำนวนไหนมีค่ามากกว่ากันคะ อ่ะ ถูกต้องจำนวนที่ เจ็ด ส่วน สิบ มีค่ามากกว่า เก้า ส่วน ยี่สิบ เนาะ ง่ายไหม
อ๋อค่ะได้ค่ะ
นักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ สามารถโพสต์ถามครู เม้นถามครูใต้โพสต์นี้ได้นะคะ หรือ
ว่า
หรือสอบถามครูผ่านในไลน์ได้นะ
สามารถ
ฉะนั้นแล้วครูให้แบบฝึกหัด
ได้เลย
ไป
ค่ะแล้วครูคนที่เขาแจกอะค่ะเขาจะมีคำสั่งให้อยู่แค่วันนี้
หนึ่งเรื่องนะคะ ก็คือแบบฝึกหัดหน้าสามสิบสาม นะ ให้นักเรียนทำข้อสองข้อสาม
คือครูส่วนใหญ่จะไม่ได้มาทำงานนะคะ
ข้อสี่ ข้อห้า และข้อ หก นะคะ
อืม
นะ ทำเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปมาส่งครูนะคะ
เดี๋ยวน้องอยู่ในกลุ่มที่
จะส่งไว้ในใต้
กูพิมพ์ใช่ไหม
โพสต์นี้ก็ได้หรือจะส่งไว้ในไลน์ก็ได้
อ๋อเดี๋ยวให้น้องทำสัญญาก็ได้นะเดี๋ยวในไลน์ก็ได้
แล้วครูจะตรวจให้นะคะ
ครูยังไม่รู้ว่า
อ่า
ครูคนอื่นเขาจะให้ทำยังไง
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวครูถามให้